เกิดอะไรขึ้นที่งาน เอแคลร์เฟสติวัล
เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป Let's go เด้ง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  เก่งกระเด้ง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  ขอเสียงคนสวยหน่อยครับอู้ขอเสียงคนหล่อหน่อยครับขอเสียงสาวสองหน่อยครับอู้ขอเสียงเกลุกหน่อยครับอู้ ขอเสียงเกรับครับขอเสียงทอมโสดได้ไหมครับ ขอเสี่ยวได้ไหมครับมากระเด้งกันหน่อยนะครับโอ้ยเด้งเด้งเด้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็เด้งกันไป เด้งเด้งเด้งสาวหนึ่งสาวสองก็ได้มาให้ไวเกลุกเกรับอยู่ในอาจักคนที่ขอเสียงหน่อยไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ต้องออกมาเด้งมาเด้งหน่อยพวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งอ่ะ พวกเรามันเก่งอ่ะใครไม่เก่งอ่ะกระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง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 เก่งกระเด้ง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 
ขอเสียงเจนแซดหน่อยค่ะขอเสียงเจน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
ฮัลโหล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 หนึ่งสอง
วันนี้แต่งตัวในธีมอะไรมาคะ
อ่อยผู้ชายค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็แต่งตัวธีมนางสาวไทยนะคะ
เฮ้ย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 มามามา เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะใครไม่เก่งอ่ะ เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะ
feel แดนเซอร์หมอลำ
กระเด้งออกไป Let's go เด้ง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 
ทุกวันนี้รอเก้งมากินอยู่
เด้ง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  ขอเสียง
วันนี้เสื้อลูกไม้นะคะ แบบน่ารักน่ารักแล้วก็กระโปรงเป็นแบบไทยๆแบบหน้าห้าง
ขอเสียงเกรับครับขอเสียงทอมสดได้ไหมครับ ขอเสียวได้ไหมครับมากระเด้งกันหน่อยนะครับโอ้ยเด้งเด้งเด้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็เด้งกันไป เด้งเด้งเด้งสาวหนึ่งสาวสองก็ได้มาให้ไวเกลูกเกรับอยู่ในอาจักคนดีขอเสียงหน่อยไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ต้องออกมาเด้งมาเด้งหน่อยพวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งอ่ะ พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป
วันนี้แต่งตัวในธีมอะไรมาคะ
เป็นแนวจินตลาค่ะ เป็นแนวสิริพร
เก่งเลยพวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งอ่ะ พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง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 
เป็นวันสร้างตัวเป็นแม่สตา
ขอเสียงทอมสดได้ไหมครับ ขอเสียวได้ไหมครับมากระเด้งกันหน่อยนะครับโอ้ยเด้งเด้งเด้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็เด้งกันไปเด้งเด้งเด้งสาวหนึ่งสาวสองก็ได้มาให้ไวเกลูกเกรับอยู่ในอาจักคนดีขอเสียงหน่อยไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ต้องออกมาเด้งมาเด้งหน่อยพวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งอ่ะ พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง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  เก่งกระเด้ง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 
ขอเสียง Gen Z หน่อยค่ะ ขอเสียง Gen Y หน่อยค่ะ ขอเสียงเบต้าหน่อยค่ะ ขอเสียงอีแก่หน่อยค่ะ ขอเสียงหมาเด็กหน่อยค่ะ ขอเสียงพี่สาวหน่อยค่ะ ขอเสียวได้ไหมคะ มากันเด้งกันหน่อยโอ๊ยเด้งเด้งเด้งหนุ่มหล่อสาวสวยและกระเด้งกันไปอะเด้งเด้งเด้งสาวหนึ่งสาวสองรีบมาให้ไวอะ
กระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป
ปีนี้ซัมซุงเข้า เด้ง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  เก่ง เด้ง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 
ผมเก่งกระเด้งงานตอนเย็นๆก็เก่งกระเดาไอตอนเศร้าๆไม่ค่อยได้เต้นถ้าตอนเป็นเหม็นเธอไม่ต้องเรา เงาอาตาสุกเสาเราคงได้เงินและยกเอฟโลไหลเบโทเฟนละเก่งกระเด้งเข้าเส้นพวกเรา ว่าไงคะคุณหนูอย่าพึ่งติดรูนะฮันนี่นะปล่อยพี่จือพี่จ้าคันหูพี่เฝ้ารอหนูคันอยากให้หนูดูดปีทาเก้นจะได้เก่งกระเด้งละทันทีราชสีอย่างรัชโยพร้อมทำเธอโบการันตี
เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะ ใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง พวกเรามันเก่งอ่ะใครไม่เก่งอ่ะ กระเด้งออกไป Let's go เด้ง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  เก่งกระเด้ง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 
ใน Elite Care เราจัดเต็มมาก อย่าลืมนะคะกันแดดของเรานะคะ เราเปลี่ยนไซส์แล้วนะ เป็นไซส์ 1 ลิตรนะคะ ขนาดกูมากูยังขายของได้ ไซส์ 1 ลิตร มีขายเฉพาะงานเอแคร์50 อัน แล้วก็ออนไลน์อีก 50 อันเท่านั้น สงกรานต์นี้ต้องมีนะคะ
เด้ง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  เก่งกระเด้ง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